หมูเหรอ ดูวีโอดีกว่าไหมเอาปะ วีโอที่ตังเล่นนะเอาปะ
เนี่ยนี่
ใครแกะใครทำแกะสิแกะออกแกะออก
เขาบอกเป็น
หมูอยู่ไหนอะหมูอะ อยู่ไหนอยู่ไหนไปหาซิ
อยู่ในนู้นอะ
ไปหยิบเนี่ย นั่นน่ะแผ่นตรงสมุดอะใช่เปล่า
ไหนอะ
น่ะ
ไหนอะ
ตรงหนังสือตังอะไปดูดิ
ไหนอะ
หมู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 
ไหนอะ
แผ่นซีดีอะ เห็นปะ
ไอ้เรื่องนี้มันแน่ก็เลยผัวเมียมากกว่า
ตรงหนังสือไปดู
ไม่แก่ไง
ไหนอะ ไหนอะหาไม่น้ำอะ
นู่นน่ะตรงหนังสือไปดูดิ
พ่อรู้อยู่เหมือนพ่ออัน แขน
ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่ไหม
ไป
ไม่ใช่อ่ะ
หน้ากับธรรมดานะ ตอนฉาก
อันนี้ตังตังมาดูอะไรนี่มา
เนี่ยแม่
จะมาดูอะไรนี่มา